กระป๋องเปล่าๆ ไม่ได้มีค่าอะไร แต่วันนี้มันกลับเปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล สมชาย พลัดหลง กอดแมวตัวน้อยเปียกปอนไว้ในอ้อมแขน ชายไร้บ้านผู้สัญจรไปมาบนถนนยามดึก พบแก้ว แมวจรจัดที่ดูอ่อนแรง ท่ามกลางสายฝนที่เทกระหน่ำ กรุงเทพยามค่ำคืน มีเพียงแสงไฟนีออนสลัวเป็นพยาน สมชายแบ่งปันข้าวที่เหลือจากวันก่อนให้แก้วอย่างเอื้อเฟื้อ ยามที่เขาคาดไม่ถึงกลับเกิดขึ้น แก้วเงยหน้าขึ้นมองเขา ดวงตาสีเขียวมรกตฉายแววฉลาดเกินกว่าที่แมวทั่วไปจะมี ขอบคุณครับท่าน เสียงเล็กๆ ดังขึ้นในหัวของสมชาย เขาสะดุ้งโหง นี่มันเป็นไปไม่ได้ แก้วแมวต่างมิติผู้พิทักษ์กำลังตามหาดวงดาวแห่งซากา วัตถุโบราณที่หายไป และสมชายคือผู้ที่โชคชะตากำหนดให้เป็นกุญแจสำคัญในการตามหามัน ศัตรูคือไซลัส นักค้าของเก่าข้ามมิติผู้โหดเหี้ยม ที่หมายจะครอบครองพลังของดวงดาว เพื่อทำลายล้างกาแล็กซี สมชายและแก้วต้องร่วมมือกัน ฝ่าฟันฝูงหุ่นยนต์สังหาร และกับดักมิติที่แปรปรวน ผ่านตรอกซอกซอยที่คุ้นเคย สู่เบื้องหลังอันดำมืดของมหานครแห่งนี้ สมชายที่เคยไร้ตัวตน กลับกลายเป็นความหวังเดียวของจักรวาล การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงภารกิจช่วยโลก แต่เป็นการค้นพบคุณค่าในตัวเองของชายผู้ถูกสังคมมองข้าม ก่อนที่แสงอาทิตย์จะขึ้น สมบัติโบราณต้องถูกค้นพบ และสมชายต้องตัดสินใจเลือกระหว่างชีวิตเดิมที่คุ้นเคย กับชะตากรรมอันยิ่งใหญ่ที่รออยู่